นะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าเมื่อกี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้ว ฮะโอ้ตกใจ
อ่ะ
เราก็ตกใจคิดว่าของเราอารมณ์เสีย
ยืมตังค์300อะไร โอเค
เดี๋ยวก่อน
13เจอกัน
ไหนๆทุกคนก็มารวมตัวกันแล้วนะคะวันนี้เนี่ย น้องออฟมีของขวัญนะคะมาแจกนะคะ
ครับ
หุย หุย
โอ้ โห
หุย
แล้วให้ผมจะไม่ชอบได้ยังไงล่ะครับ
เดี๋ยว ใครมีเหรียญ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
50 ตังค์นี้ก็รับนะคะตอนนี้ ใส่ถุงก็ได้ค่ะใส่ถุงก๊อบแก๊บก็ได้ค่ะ
กลายเป็นผู้ชายชอบดอกไม้ไปแล้ว
อะไร เอามา เรามาให้รางวัลกันสักหน่อยนะ
ฮะ อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับ
ไหนๆก็ให้น้องออฟมากันเยอะนะน้องออฟให้กลับบ้างดีกว่า
กี่ใบครับ
5 ใบ
อันนี้ของรางวัลนี้เป็นรูปสวยๆ
รูปสวยๆรูปเก๋ๆมันเป็น เลข4ตัวสุดท้ายของบัตรนะคะ โอ้ยเอา ตัวอย่างนะตัวอย่าง
คือ
เฮ้ยนี่บัตรคอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้เขาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ4ตัวสุดท้ายนะคะ
ก็อยากให้ดูครับ
ชูขึ้นมาบัตรนาวเลยนะคะชูขึ้นมาบัตรนาว เลขแรกคือ
พูดเลยปะ1ไม่ใช่414 414
414มีไหมคะ เราไม่รีบค่ะแต่แสดงตัวเร็วหน่อย มีไหมเอ่ยพูดมาเลย ตกใจนะเนี่ย อ้าวใบที่2มา
125
รุนแรงดีเหลือเกิน ไหนไหน125มีใครไหมคะ ฮะมีเปล่า คือ เดี๋ยวไปรับกันเลย
แจ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็ไปรับของที่นู่นเบอร์71ครับ
ของรางวัลเรายิ่งใหญ่มากค่ะจริงๆก็เลยใหญ่นิดนึง
403ครับ161ครับ
เดาว่าได้สินะ ได้สินะ อ้าวไหนๆนะคะไหนๆน้องออฟเขาก็ร้องมาให้ฟังทั้งคอนแล้วนะ ร้องเพลงให้ออฟฟังกันบ้างไหมอ่ะ โอ้ คิดว่าแถวหน้าๆตั้งแต่วัยรุ่นตั้งแต่ประมาณ40ขึ้นไปจะร้องเพลงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวน้องออฟรอฟังดีกว่า
เพลงอะไร
รอฟังดีกว่าขอจบไปด้วย VTR ตัวนี้เลยค่ะ
โอกาสเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัว ทุกคนที่รักเรา เพื่อคุณครูทุกท่าน
อยากกลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อยากเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคง แล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอคลามถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
ขอบคุณครับ
มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนาม
มาได้ไง
ถ้าเธอคลามถอยไปฉันคงเกิ ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโอยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยฮะ
ถึงออฟลูกรักของพ่อแม่และทุกๆคน พ่อรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ลูกของพ่อทั้งสองคนได้สร้างชื่อเสียงให้กับพ่อแม่และญาติๆพี่น้อง ทุกวันนี้พ่อได้แต่ไหว้พระสวดมนต์ขอพรให้ออฟลูกของพ่อจงมีชื่อเสียงโด่งดัง และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงคอยปกปักรักษาให้ลูกออฟสมความปรารถนา ออฟเข้าไปอยู่ในบ้าน AF 3 เดือนนี้ ออฟไม่ต้องห่วงพ่อแม่และทุกๆคนหรอกนะ
ร้องทำไม
พ่อขอให้ออฟทำใจให้สบายดูแลสุขภาพให้ดี คอยฝึกฝนโจทย์เพลงให้เข้าใจ พ่อคิดว่า ออฟลูกพ่อต้องทำได้ดีมากๆเพราะออฟลูกพ่อมีความสามารถในตัวอยู่แล้ว พ่อแม่ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้ ถึงแม้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือที่เท่าไหร่ก็ตาม พ่อขอให้ออฟทำให้ดีที่สุด และต่อไปนี้ ออฟก็จะเป็นคนของประชาชนแล้ว ออฟต้องหนักแน่นและอดทน ถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่าอ่อนแอต้องต่อสู้กับมัน แล้วความสำเร็จจะตามมาเอง
โอ้โห
น่ารักมากเลย
ไม่มีใครรู้มากกว่าว่าคนอย่างฉันเป็นไงเดี๋ยวก็ขวาเดี๋ยวก็ซ้ายแต่สุดท้ายก็แค่ผู้ชายขี้เหงาเกิดมากับเขาทั้งทีทำไมบนฟ้าลืมเรา ให้ฉันได้พบสักทีใครคนนั้นที่ฉันต้องการ ใครที่พร้อมจับมือกับฉันจะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมันนานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่เหงาเหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดยืนบนโลกใบใหญ่ ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่เราพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ